รถเยอะมาก นี่คือมาตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์
Rao Journey ที่วัดหนองฆ้อค่ะ
もうチャドチャみたい何でもあります。โอ้โอ้
ฮันนามีโชว์อะ
น่ารักนะนนน่ารักมากเลยมอมงกะกุง
揺れて落ちそうやねんけど、怖い。
ไม่ตายหรอก 多分
え、モモンガで一回飛んでイエーイみたいなのやってみたいよな。
ข้าวเหนียวปิ้งสามอย่างห้าสิบกำเดียวยี่สิบป๊าป๊าดูอะไร ดูทุเรียนอีกแล้วเหรอ
อันนี้ได้ได้ลูกหนึ่ง
แต่กลิ่นหอมมากเลยเนาะ
うん、これ甘いじゃなくてドリアンめっちゃ強い。ドリアン感めっちゃ。
กินได้เลยตอนนี้อิ่มแล้วโอเคครับตอนนี้กลับบ้านเดี๋ยวค่อยกินต่อใช่ใช่โอเคแล้ว
ฉันจะเดินมุมไหนก่อนดีไม่ไหว คนเยอะโคตร โอ้ผ้าสวยมากเลยอ่ะ
นี่เมียฮับมูเมียสวยงาม
อืม
ใช่ค่ะนิโมมาเลย
สวยมากเลยอ่ะ ชิคกิ้งบานาน่า違うチキンひよこ
でも多分これは食べる用のために生まれてきたんやろ。
น่ารักจังเลยอ๋อมีที่นั่งกินข้างหลังร้านด้วย หิวก็นั่งกินได้เลย อ๋อ ยังมีไปอีก
คือตลาดอะมันไม่ได้มีแค่ในวัดค่ะ นอกวัดรอบตัววัดก็คือเป็นตลาดไปหมดเลย แล้วมีทุกอย่างจริงๆ โอเค ชอบแล้ว เจอกันทุกวันอาทิตย์ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ถ้าใช่ก็ฝากกดแชร์ แล้วถ้ายังไม่ได้กดติดตามฝากกด ซับสไครบ์ ให้แม่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
เราเดินมาถึงตลาดข้างหลังตรงนี้ไหมลูกอืมตลาดวัดหนองฆ้อ คนเยอะไปไหนอ่ะ ดูรถดิ ดูรถดิ ลานจอดรถมีกี่ลานก็ไม่พอ สุดยอด